หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ พาเพื่อนๆไปดูไอ้นี่บ้างซุบซิบบันเทิงนะคะ เป็นคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์ของทางซุบซิบบันเทิงเผิงเผิง ซึ่งก็มีโอ้โหสมาชิกหนาแน่นเลยนะคะ อยู่บนแพลตฟอร์ม Sohu Entertainment ค่ะ ข่าวที่หวานเอามาฝากคือประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ มีข่าวของคุณไป๋ลู่ คุณหยางมี่ คุณเฉิงอี้ คุณหลัวหวินซี คุณจางหลิงเหอ คุณจางอี้ชิง มีเฉินเจ๋อหยวน แล้วก็คุณหลี่อี้ถงค่ะซึ่งก็คัดมานะคะ ล้วนแต่เป็นคนที่ เพื่อนๆในประเทศไทยรู้จักกันดีนั่นเองนะคะ เรามาดูข่าวแรกกันค่ะ ไป๋ลู่นะคะ ในรายการ Variety Running Man นะคะ ก็มีภาพหลุดออกมาเป็นภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ภาพหลุดก็เผยให้เห็นว่าเธอสวมชุดขี่ม้า ทรงผมเปียคู่สีชมพูซากุระค่ะ น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ ก็ต่อไปเป็นข่าวของคุณจางหลิงเหอเขาบอกว่าความมั่นคงภายในแล้วก็ความสงบภายนอกหัวใจของเขานั้นดุจเตาหลอมอบอุ่นค่ะ ปลดปล่อยตัวเองจากรังไหมเพื่อล้อมรวมความเฉียบคม โอ้โห สุดๆนะคะ ดูรูปหล่อๆทั้งนั้นค่ะ มาถึงจูฉีตันกันบ้างนะคะ สาวสวยน่ารักค่ะ เขาบอกว่าพบกับนะคะแฟชั่นของจูฉีตัน สาวสวยในออฟฟิศ ซึ่งฉันก็คือบล็อกเกอร์เขาบอกว่าฉันควรเข้าหาเธอยังไงดีนะ รออยู่ที่ออนไลน์ละกันค่ะ แล้วก็บอกว่าติดตามนะคะผลงานของเรื่องใหม่ของคุณจูฉีตันได้ทาง Tencent Video ด้วยนะคะ Heartwarming Offer ค่ะ ต่อมาเป็นข่าวของคุณหลัวอินซีนะคะ เขาบอกว่านักสืบ ไอ พี ปะทะเดือดเลยค่ะ คลี่คลายปริศนาแล้วก็มองเห็นความจริงภายในพื้นที่เล็กๆนะคะ อันนี้คืออะไร แอดวานก็ไม่รู้เหมือนกัน มีเนื้อข่าวมาแค่นี้ค่ะ ไม่รู้จะเป็นความลับอะไรนะคะ ของพี่หลัวอินซีของพวกเรานักข่าวไม่ได้บอกเนาะ อ่ะต่อไปนะคะ เป็นเสี่ยวซุนเย่าบ้างค่ะ คุณเสี่ยวซุนเย่านั้นเปลี่ยนสไตล์ของเขานะคะ จากผู้ชายที่หน้าโหดๆตอนนี้มาดูแลนะคะ สไตล์เป็นแบบเกาหลีค่ะเขาบอกว่าสวมชุดคลุมหมึกนะคะ ผูกมัดสายลมเอาไว้ เงาไม้ไผ่แต่ละเส้นสลักสลาวด้วยจิตวิญญาณอันสง่างามเลยค่ะ ม่านไหมสีแดงสัมผัสแห่งความสง่างามที่ล่วงหล่นสู่โลกแห่งศิลปะการต่อสู้นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆที่ชอบคุณเสี่ยวซุนเย่าสามารถจะดูได้ที่ลำนำมังกรวารีนะคะ หรือว่า ชื่อไทยมีถึงสองชื่อด้วยกันนะคะ เสียงกระซิบแห่งโชคชะตาแล้วก็อสิธาราชะตามังกรค่ะ เรื่องที่คุณหลัวอินซีเป็นพระเอกนั่นแหละนะคะ ก็คุณเสี่ยวซุนเย่าก็เล่นนะคะ ประกบแสดงอยู่ด้วยกับคุณหลัวอินซีแทบจะทุกฉากเลยค่ะ ต่อไปเป็นข่าวของคุณจางอี้ซิงกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าแสงแดดส่องผ่านบานหน้าต่าง สะท้อนเงาอันอ่อนโยนของจางอี้ซิง ซึ่งภาพนั้นก็กลายเป็นอย่างบทกวีเลย ก้าวเดินของเขาไม่เคยสะดุด รับรู้รหัสสีอย่างสงบ เก็บรักษาความอบอุ่นไว้อย่างระมัดระวังค่ะ โอ้ มีความเพ้อเพ้อเนาะ ต่อไปนะคะ คุณเฉินเจ๋อหยวนนะคะ ก็มีการสุขสันต์วันเกิดให้กับคุณเฉินเจ๋อหยวนค่ะจะหาทางออกปลอดภัยได้อย่างไรหลังจากบุกเข้าไปในบ้าน ภาพถ่ายทีมเกมอาร์เคดนะคะของเฉินเจ๋อหยวนก็มีที่โพสต์ตอนเที่ยงคืนในวันเกิดของเขาค่ะช่างน่าตื่นเต้นเหลือเกินแค่มองก็แทบจะได้ยินเสียงเพลงประกอบอันไพเราะของตำนานหมามีนะดังก้องอยู่ในหัวเลยเขาจัดทรงผมเรียบรื่นสีขาวๆนะตัดเฉียงอย่างงดงามใบหน้าหล่อเหลาแล้วก็มีไม้เบสบอลของเขาทำให้เขานั่งอย่างมั่นใจบนลานกว้างค่ะพร้อมที่จะครอบครองนะคะเวทีต่อไปเป็นข่าวของคุณเฉินคุณหลี่อี้ถงในบทของชิงถงนะคะจากเรื่องเล่รักเพลงดาบค่ะสายลมที่พัดกันโชคใบมีดที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งชิงถงในที่สุดก็ได้ตราแห่งโชคชะตาค่ะเฉิงอี้ตอบโต้ฉากอันโด่งดังนะคะหมื่นกระบี่ค่ะที่ถูกแทงนะคะนับเป็นพันๆแต่จริงๆเราเห็นแค่ไม่กี่อันเนาะที่แทงเออก็เท่านั้นก็เศร้าจะแย่แล้วนะคะแต่ว่าเฉิงอี้เราไม่ตายนะคะเอาล่ะค่ะกลับมาที่เนื้อความข่าวเพ้อกันต่อค่ะถูกเคี่ยนถูกแทงนะคะด้วยดาบพันเล่มค่ะไม่เสียใจเลยโอ้ตายแล้วเท่มากเลยนะคะ <laughs> เอาล่ะค่ะเพื่อนๆก็จะได้เห็นสไตล์การเขียนนะคะของทางด้านคอลัมน์ซุบซิบบันเทิงของคุณเผิงเผิงนะคะก็คือซุบซิบบันเทิงเผิงเผิงเนี่ยแหละค่ะเขามีผู้ติดตามอยู่นะคะสิบล้านกว่าคนเลยนะคะสิบล้านกว่า account ด้วยกันก็อย่างนี้แหละค่ะคนชอบนะเพ้อๆไปนะคะเดี๋ยวเราไปนะคะเก็บข่าวอื่นๆกันต่อค่ะในวงการบันเทิงจีนนะคะแอดวานส่วนใหญ่จะเอามาฝากเพื่อนๆอยู่ สองสาม แพลตฟอร์มนะคะนั่นก็คือ หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment แล้วก็ Sohu Entertainment นะคะฟอรัมของ Celebrity แล้วก็คอลัมน์ของละครแล้วก็ภาพยนตร์ค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ